สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายจิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมากินเค้กนำกันค่ะพี่น้องค่ะมากินเค้กเนาะค่ะเนาะหลังจากที่กินตำส้มเผ็ดแล้วนะนี่เด้อค่ะเด้อเค้กแก้เผ็ดเด้อค่ะเนาะ นี่ละจ้าพี่น้องค่ะมากินนำกันเด้อค่ะเด้อ กินกับชาเด้อเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นยามแลงแล้วเด้อค่ะเด้อแต่ว่ามันเผ็ดมันหิวเนาะค่ะเนาะ มาค่ะมากินนำกัน บ่ได้เลือกยามเด้อค่ะเด้อยายจิตหิวยามใดก็กินยามนั้นเนาะค่ะเนาะ เผ็ดค่ะพี่น้องค่ะนี่ส้มตำ น้ำจีนเผ็ดเด้อค่ะเด้อนี่แหละของแก้เผ็ดข่อย เค้กค่ะ แซ่บ เค้กนุ่มนุ่ม มาตัดให้เบิ่งค่ะ นี่ นี่ นุ่มค่ะนุ่ม จะตัดให้เบิ่ง แซ่บจ้ะ ช็อกโกแลตเด้อค่ะเด้อหอมหอม นี่ค่ะ แซ่บแซ่บ ข่อยเผ็ดค่ะพี่น้องค่ะข่อยกินส้มตำมังหันเผ็ดเนาะค่ะเนาะของแก้เผ็ดค่ะ อร่อยมากๆค่ะ เนื้อเนียนเนียนค่ะ เออขอเผ็ด ขอยังชั่วแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> เนื้อเนียนเนียนค่ะเนื้อเค้กเนียนเนียน ละลายในปากเลยค่ะพี่น้องค่ะนี่ตรงนี้ละลายในปากเลยนะค่ะเด้อ เนียนมากค่ะ ครีมเนียนเนียน แซ่บเขาบอกว่าละลายในปากเด้อค่ะเด้ออร่อยมากๆค่ะ อือหือ บ่ได้ซื้อเด้อค่ะเด้อฝีมือลูกสาวเด้อค่ะเด้อ ฝีมือลูกสาวเฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยฝีมือเขาย่างสุดยอดเลย ละลายในปากเลยเด้อค่ะเด้อ เนื้อตรงนี้นะครีมนี่นะ ละลายในปากเลยจ้ะ นี่ สุดยอดค่ะ ฝีมือลูกสาวด้วยค่ะแซ่บแซ่บแซ่บ อือหือ อร่อยมากๆเลยค่ะเด้อ โอ้ยแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ กินก่อนนอนก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะเด้อ แซ่บค่ะ กินยามใดแซ่บยามนั้นค่ะ อือหือ เยี่ยม ฝีมือลูกเด้อค่ะเด้อฝีมือลูกสาวค่ะ อือหือ อร่อยมากๆ เพิ่นเป็นกุ๊กอยู่โรงแรมเนาะค่ะเนาะเขาได้เฮ็ดเป็นเบิดค่ะพี่น้องค่ะ อื้อหือ แป้งเนียนเนียนจ้ะ การันตีว่าแซ่บ สุดยอด หากินที่ไหนไม่ได้แล้ว นอกจากฝีมือลูกสาวเนาะค่ะเนาะ แซ่บจังคักค่ะ เกลี้ยงแล้วค่ะพี่น้องคะ การันตีว่าแซ่บ สุดยอดค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ